안녕하세요 여러분 사랑합니다 พี่แจงนะคะ คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีกับ kusuma in Korea นะจ๊ะวันนี้มาหัววันแต่ที่เกาหลีตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะคะพอดีช่วงปิดเทอมนะคะตอนนี้ก็คือมาต่อนะคะเอาเมนูที่คลายร้อนนะคะง่ายๆแบบสบายๆง่ายๆนะคะทำกันได้ทุกคนนะคะก็ไม่ต้องเสียเวลามากมายเพราะว่าเรามันอากาศมันร้อนเราก็อยากเออคลายร้อนนะคะเด็กก็ปิดเทอมนะคะแต่ลูกชายนี่เขาก็ ไปเรียนพิเศษนะคะก็จะกลับมาช่วงเที่ยง ก็ประมาณบ่ายโมงนะคะก็ต้องมากินข้าวเที่ยงที่บ้านพี่แจ๊ก็ก็คือเตรียมเมนูนะคะวันนี้ก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็น ก๋วยเตี๋ยวเย็นเกาหลีนะคะ มาดูกันเส้น ชาเขียว มันจะเขียวเขียวชัดเจนมากๆเลยนะคะน่ากินมากๆเลยนะไม่หลายสีแล้วแต่คนชอบนะคะพี่แจงไปซื้อในที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมันเป็นแบบนี้ที่เป็นถุงมันมาสี่สี่คนเพราะว่ามีอยู่สี่คนนะมันก็อาจจะมีถุงกิโลนึงนะคะหรือว่าครึ่งโลก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่คนชอบพี่แจงเอาซื้อแบบเอาสี่คนนะคะก็ทีนี้มันก็จะเป็นก้อนๆเป็นเป็นเส้นสดนะคะแต่ไม่มีอากาศสุญญากาศนะคะเขาจะสุญญากาศทีนี้แล้วมันก็จะเป็นก้อนๆมาใช่ไหมคะประมาณสี่ก้อนใหญ่ๆทีนี้เราก็ต้องมา ทำเส้น ทำเส้นยังไงนะคะก็คือให้มันแตกเป็นเส้นๆเพื่อเวลาเราลวกอันนี้คือลวกแป๊บเดียวนะคะอันนี้คือเส้นสดนะคะประมาณยี่สิบวินาทีก็ใช้ได้คือเอาลงน้ำร้อนเลยก็ได้ถ้ายี่สิบวิถ้าคนคิดว่าบางคนอาจจะสุกเกินไปก็ไม่จำเป็นนะคะพี่ต้องแยกอย่างนี้นะคะแยกอย่างนี้แยกเป็นเส้นๆนะคะเพราะว่าอืม เอาช่วยแม่ไหมลูก อันนี้คือเด็กเข้าไปช่วยกันดึงเรียบร้อยนะคะสี่ก้อนนะคะอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะก็คือมันก็ง่ายๆนะคะไม่ยากนะคะดึงทีละเส้นอย่างนี้นะคะอันนี้คือเส้นนะคะอันนี้คือส่วนประกอบหลักเลยนะคะคือเราจะทำก๋วยเตี๋ยวเย็นเป็นน้ำนะคะก๋วยเตี๋ยวเย็นอ่าเป็นวุ้นๆนะคะน้ำไปแช่ช่องฟิตนะคะเดี๋ยวพี่แจงก็จะดูว่า คือคือเขามีขายเป็นเซตเรียบร้อยนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตมีมีนะคะ อ่าก๋วยเตี๋ยวเส้นทั้งเส้นทั้งน้ำนะคะทำง่ายๆนะคะคือ มันเมนูคลายร้อนเนาะ อะไรทำยุ่งยากก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันใช้พลังงานเยอะมันก็จะร้อนจนเกินไปนะคะเด็กๆเขาก็ช่วยกันแกะนะคะตอนนี้ก็คืออ่าอันนี้คือตัววัตถุดิบหลักนะจ๊ะ ก็จะเป็นเส้นนี่นะคะโอเค อ่าก็ยาวประมาณนี้นะคะจะตัดก็ได้นะคะเวลาลวกเสร็จเรียบร้อยได้กินสะดวกนะคะ อ่าวันนี้อยากมันก็จะมีสีค้ำๆนะคะแล้วแต่สีบางคนก็จะสีนวลๆแล้วแต่นะคะ สีเอ่อออก ตุ่นๆเทาๆดำๆก็มีนะคะแล้วแต่คนเลือกนะคะก็ใช้ได้เส้นมันเหนียวนุ่มมากเลยนะคะแล้วก็มีแตงนะคะ แตงด้วยนะคะแตงนี่คือไว้ไว้ไว้โรยหน้านะคะก็จะประมาณเราก็จะพี่แจงก็จะฝนเลยนะคะ ลองมาดูสิลูก เนี่ยอย่างนี้ก็ทำเป็นเส้นไว้โรยหน้าอันนี้แต่งไว้แต่งนะคะ ก็จะฝนอย่างนี้ง่ายๆนะคะ ก็ใส่ต่อชามอย่างนี้นะคะ นี่ง่ายๆพี่แจงก็อย่างนี้แล้วก็มีไข่ต้มนะคะไข่ต้มนะคะอันนี้คือน้ำ น้ำแน่งเมียนนะคะน้ำก๋วยเตี๋ยวเย็นนะคะ อ่ามันเริ่มเป็นวุ้นอันนี้เป็นวุ้นเรียบร้อยนะคะใครต้องการวุ้นมากกว่านี้คือแบบเทง่ายๆอันนี้มันก็จะ อ่าเป็นน้ำแข็งนิดหน่อยเป็นวุ้นๆนะคะเป็นวุ้นๆนะคะ ก็แล้วแต่ความเย็นของแต่ละบุคคลแล้วกันนะคะเขาจะมีขายเป็นเซตนะคะเจ้ากี่ถุงก็ได้หนึ่งประมาณหนึ่งถ้วยอันนี้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ นี่ค่ะก็มีประมาณนี้มีอยู่สี่อย่างทีนี้น้ำเดือดแล้วพี่แจงก็จะมาต้มเส้นนะลวกเส้นให้ดูนะครับลวกเส้นประมาณยี่สิบวินาทีนะเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะเดือดปึดปึดปึดเลยเตรียมตะแกรงเอาไว้เลยนะคะเตรียมน้ำไว้ด้วย เดี๋ยวเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะคะ เส้นนะคะที่เตรียมไว้ใส่หมดเลย นะคะใส่หมดเลยนะคะ มันดูไม่เยอะนะคะมันยุบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะนี่สี่คนนะคะ ทานกันสี่คนนะคะ แป๊บเดียวเห็นไหมคะยุบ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 ลงไปหมดเลยเห็นไหมคะ สบายมากเลย นะคะเมนูง่ายๆเห็นไหมเขียวใส่น่ากินไหมคะ เส้นชาเขียวนะคะแล้วแต่คนชอบนะคะประมาณสักยี่สิบวิ ยี่สิบก็ชิมดูได้นะคะ นะคะก็คือช่วยเพราะว่าให้มันน้ำร้อนๆเนี่ยให้มันเข้าไปในเส้นก็พยายามอย่างนี้นะคะจับยืดจับยืดอย่างนี้นะคะจับยืดอย่างนี้นะคะ บางอันนะคะเทใส่อูละลายเลยแล้วแต่จริงๆเลยนะคะเพราะว่าอันนี้มีความรู้สึกว่าเขาจะ แข็งนิดนึงมั้งเพราะว่าเรา เอาทิ้งไว้ข้างนอกนานมันก็จะแห้งใช่ไหมคะ เอาเวลาเรานั่งแกะแล้วทิ้งไว้ใช่ไหมคะเนี่ยเริ่มเหนียวแล้วค่ะเหนียวแล้วต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว อืมคือมันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะทดลองก็ได้นะคะว่าเอาความเหนียวแค่ไหนพี่แจงนะครบยี่สิบวินาทีแล้ว เห็นไหมคะสีสวยสวยน่ากินมากเลยก๋วยเตี๋ยวเย็นนะคะเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ น้ำแล้วก็ชิมดูมันจะเป็นแบบไหนสุกไหม โอเค โอ้เหนียวมาก อ๋อหอมชาเขียว วันนี้ลูกบอกว่าแม่หนูร้อนมากแม่หนูแกะนี่เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่จันจะพาไปล้างแล้ว เสร็จมากแล้วเหนียวมันเหนียวมากนะคะถ้าทิ้งไว้นานจะยิ่งสุกมากเพราะว่ามันเป็นเส้นสดเทน้ำลงหมดเลย อือหือ ร้อนมาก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  เดี๋ยวนะคะ ให้มันเบาความอุณหภูมิลงนิดนึง เส้นสาย โอ้สวยเขียวงาม นึกถึง นึกถึงไอ้ใบอะไรนะคะใบเตยบ้านเราเนาะ นะคะล้างเยอะๆเพราะว่าถ้าเราล้างเยอะๆนะเส้นมันก็จะเซ็ตตัวเร็วนะคะ เพราะว่าน้ำเย็นๆน้ำเย็นๆจะช่วยให้มันเซ็ตตัวได้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครต้องการอยากให้มันเซ็ตเร็วกว่าเดิมก็คือน้ำแช่น้ำแข็งเลยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามอารามเทเรตรึง นั่นคือ เพราะว่าเส้นมันลื่นมันไหลระวังนะคะ ใครจะลวกทีละถ้วยก็ได้นะคะพอดีพี่แจงก็สมาชิกเยอะนะคะก็จะพร้อมกันทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะ ล้างใส่ตะแกรงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันที่เกาหลีตอนนี้บ่ายสองแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ พายุเข้านะคะ เขาก็เตือนภัยนะคะเพราะว่าตอนนี้เกาหลีน้ำท่วมแล้วก็อะไรนะดินสไลด์เยอะมากเลยนะคะ ต้องระวังกันมากๆเลย อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาน้ำออกให้หมดนะคะ เห็นไหมดูกันดูกัน อืม เอาไข่ก่อนผ่าไข่สักอัน เนี่ยค่ะอันนี้วุ้นมากเลยเห็นไหมคะ จะเป็นน้ำแข็งอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะอันนี้เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ แข็งเป็นวุ้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะดูกันทีนี้เราก็มาจัดใส่จานเลยนะคะ ของแต่ละบุคคลนะคะเดี๋ยวมาดูกันเอ่อมีมีกิมจิน้ำก็ดีเหมือนกันนะคะ กิมจิเอ่อเขาบอกว่าเออที่มันมีใช้ใช้น้ำเป็นจำนวนส่วนใหญ่นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ม้วนอย่างนี้นะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ เอาน้ำใส่เลยนะคะเป็นวุ้นๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะ แป๊บเดียวละลายนะคะใครต้องการสีสันนะคะก็พริกป่นใส่ได้ อันนี้ไม่ได้ปรุงรสอันนี้คือของเขาคือมันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ อืม นี้เขาจะเป็นวุ้นอย่างวุ้นอย่างนี้เลยนะคะเวลาเราไปกินที่ร้านอาหารนะคะ เวลาถ้าเราจะไปกินอย่างนี้แต่อันนี้เราทำที่บ้านนะคะ ง่ายๆ เสร็จแล้วอันนี้คือเสร็จพร้อมกินนะคะ ก็จะมีการตกแต่งนะคะ อันนี้ก็คือแตงบางครั้งก็จะมีใส่ลูกสาลี่ได้ด้วยนะคะลูกสาลี่หวานๆนะคะ ก็ไข่ แต่ทีนี้เราที่บ้านปกติเขาให้ไข่ใบเดียวใช่ไหมคะเขาให้ครึ่งหนึ่งเราก็ใส่สอง อันนี้คือ เรียบร้อย จะทานให้ดูสักคำนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ เอ่อ ลากันนะคะเรียบร้อยเห็นไหมคะง่ายมากนะคะพอดีขั้นตอนในการนั้นโอเคนะคะ ก็พอดีเส้นมันดูมีความรู้สึกว่า อ่ามันยาวไปพี่แจงขอตัดแล้วกันนะคะ ตัด ตัดสองครั้งนะคะ คือไขว้นะคะมันก็จะสั้นลงนะคะโอเค ทีนี้เรามาชิมกัน ง่ายๆอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยทุกคนรอทานอร่อยทุกคนตอนที่พี่แจงกินครั้งแรกนะคะ มีความรู้สึกว่าเออเราพ่อเมืองไทยมันก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวร้อนใช่ไหมคะ เราก๋วยเตี๋ยวเย็นไม่อยากกินตอนนั้นตอนนั้นแต่งงานรู้สึกว่าหลายเดือนแล้วแหละสามีบอกเราไปกินตอนนั้นครั้งแรกเลยตอนลูกก็ยัง ยังไม่ท้อง ก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยวโอ้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเย็นยังไงฉันไม่กินฉันไม่เอาฉันไม่เอาลองลองอยากให้ดูเพราะเมนูคลายร้อนเขาบอกว่ามันจะได้หายร้อนลองมากินดูถ้าไม่กินเดี๋ยวเขากินเองทีนี้พี่แจงโอเคก็ได้ ก็เลยไปลองดูอู้ทำไมมันอร่อยมาก อร่อยจริงๆโอ้ทีนี้จากนั้นมาหน้าร้อนแล้วกินวันนั้นก็หลายหลายมื้อเลยนะคะก็ไปกินหลายๆร้านหลายๆร้านก็จะหลายๆสูตรนะรสชาติก็จะต่างกันบางคนเขาก็จะใส่น้ำส้มเขาจะมีน้ำส้มปรุงนะคะ ก็มีเม็ดงามีมีน้ำน้ำน้ำพริกน้ำพริกที่ใส่ให้มันแดงถ้าคนต้องการเขาเรียกว่า อ่าเป็นยำยำยำเส้นก๋วยเตี๋ยวเย็นก็มีนะคะแล้วแต่คนชอบแต่เนี่ยค่ะเห็นไหมคะคนเห็นไหมคะมันมีน้ำแล้วเห็นไหมคะเพราะว่ามันเร็วมากเพราะอากาศร้อนนะคะทีนี้ลองมาชิมดูนะคะ อืม อันนี้เขา เขาปรุงเรียบร้อยแล้ว มันจะเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็ รสชาติมันจะพอดีพอเหมาะเลยนะคะ จะใส่น้ำงามันงาเพิ่มก็ได้นะคะอันนี้คือทานได้เลยนะคะ อร่อยมาก คือเส้นมันเหนียวนุ่มเนาะมันปุ่นเหนียวมากเลยนะคะเส้นเหนียวนุ่มนะคะ อืม อร่อย อืม อีกคำหนึ่งแล้วกันนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคน ลองทานดูนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ มันจะเปรี้ยวๆ ออกหวานนิดนึง กลมกล่อมนะคะ มีทุกอย่างมีทุกรสเลยนะคะ อืม โอเค พี่แจงก็จะ อืม ของแค่นี้นะคะ วันนี้ เป็นเมนูที่ต้องทำทาน ทานอยู่แล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ใครต้องการอยากให้พี่แจงทำเมนูไหนอะไรหรือว่า มีอะไรคอมเมนต์เข้ามายินดีมากๆเลยนะคะ พร้อมที่จะ รับฟังการติชมทุกท่านนะคะ พี่แจงขอฝากเพจของพี่แจงด้วยนะคะ kusuma in Korea กับคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีนะคะ แล้วค่อยเจอกันครั้งต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ건강하시고 행복하시기 바랍니다. 그럼 오늘 안녕히 계세요. 시청해 주셔서 감사합니다. 사랑합니다. 바이바이. สวัสดีค่ะ.